สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นวิดีโอที่เอ่อค่อนข้างท้าทายมุมมองเรื่องธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดแบบเข้มข้นเลย
ครับ เข้มข้นจริง ๆ ครับ คือเนื้อหานี้เขามีจุดยืนชัดเจนมาก อ้างอิงแนวคิดของ Murray and Rothbard เลย ที่มองว่าเฟดนี่แหละปัญหาหลัก
อ๋อ รอธบาร์ดที่วิจารณ์ว่าเฟดทำงานแบบเอ่อไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
ใช่ครับ แล้วก็ทำให้เงินด้อยค่าลง ส่งผลเสียต่อชีวิตคนอะไรแบบนี้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะกันเลยดีกว่าว่า ข้อโต้แย้งหลักๆ ของวิดีโอนี้คืออะไร ทำไมเขามองเฟดแง่นั้นแล้วระบบการเงินในมุมมองเขามันเป็นมายังไงกันแน่คะ
ได้เลยครับ จุดเริ่มก็คือคำวิจารณ์หลักๆ ต่อเฟดเลย วิดีโอนี้เขาเน้นว่าเฟดเนี่ยเอ่อมีอำนาจคุมระบบการเงินเยอะมาก
ค่ะ
แต่กลับไม่ต้องรับผิดชอบต่อใครตรงๆเลย ไม่มีงบประมาณให้ดู ไม่มีการตรวจสอบที่โปร่งใสอะไรแบบนั้น
อืม อืม
ซึ่งเขาก็มองว่าเนี่ยแหละต้นตอที่ทำให้ค่าเงินมันลดลงเรื่อยๆ ผ่านเงินเฟ้อ แล้วก็เอ่อสร้างวัฏจักรเศรษฐกิจแบบบูม แล้วก็พังซ้ำๆ
เขาถึงกับใช้คำว่าขโมยเลยเหรอคะ ที่มาลดค่าเงินออม ทำไมถึงมองแรงขนาดนั้นคะ
ครับ เพราะวิดีโอมองว่าการที่เฟดแบบว่าสร้างเงินเพิ่มได้เรื่อยๆ เนี่ย มันทำให้เงินที่เรามีอยู่มันด้อยค่าลง
ฮ่าฮะ
เหมือนมีคนมาขโมยอำนาจซื้อเราไปทีละนิด แล้วเขาก็โยงไปว่านี่แหละสาเหตุที่ทำให้มาตรฐานการครองชีพคนอเมริกัน โดยเฉพาะชั้นกลางมันตกลง
อืม ก่อนจะไปเรื่องเฟดวิดีโอนี้เขาก็ปูพื้นเรื่องประวัติศาสตร์เงินมาด้วยใช่ไหมคะ พอจะเล่าคร่าวๆได้ไหมคะว่าเขามองวิวัฒนาการนี้ยังไง
ครับ เขาก็เริ่มจากเอ่อระบบแลกเปลี่ยนของหรือ barter ที่มันยุ่งยากเนอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จนมาใช้พวกสื่อกลางอย่างเปลือกหอยหนังสัตว์ สุดท้ายก็มาเป็นโลหะมีค่า ทองคำเงิน เพราะมันทนแบ่งง่าย หายากพกสะดวก
อืม
วิดีโอเขาจะเน้นว่าพวกนี้มันมีมูลค่าในตัวเองนะ ต่างจากเงินกระดาษที่เอ่ออาจจะพิมพ์ขึ้นมาเฉยๆ อย่างเงิน Continental สมัยก่อนที่มันเคยไร้ค่าไปแล้ว
แล้วพอมาถึงเรื่องระบบธนาคารที่เริ่มมีคนรับฝากทอง ประเด็น fractional reserve banking ที่วิดีโอพูดถึงนี้คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้คือเริ่มจากช่างทองรับฝากทอง แล้วก็ออกใบรับฝากให้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็เริ่มออกใบรับฝากแบบว่า เกินทองที่มีอยู่จริง ๆ แหละ แล้วเอาส่วนเกินไปปล่อยกู้ต่อ
อ๋อ
นี่แหละครับ คือ fractional reserve banking หรือระบบธนาคารสำรองเศษส่วน ซึ่งวิดีโอนี้เขามองว่าเป็นการฉ้อโกงเลยนะ
โห โกงเลย เพราะเหมือนสร้างเงินที่ไม่มีทองหนุนจริง ๆ เหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือสร้างเงินที่ไม่มีทองคำหนุนหลังขึ้นมา
ในประวัติศาสตร์อเมริกาเองก็เคยมีความพยายามตั้งธนาคารกลางมาก่อน แต่ก็ล้มเหลวไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีมีความขัดแย้งตลอดเลย ธนาคารกลางแห่งแรกก็โดนค้านว่าเอื้อประโยชน์ให้แต่คนรวยชนชั้นนำ
ค่ะ
แห่งที่สองก็โดนประธานาธิบดีแจ็กสันยุบไปเลย เพราะมองว่าสร้างความผันผวนให้เศรษฐกิจ วิดีโอเขาชี้ว่าช่วงที่กลับไปใช้มาตรฐานทองคำเต็มตัวในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เนี่ย การเงินมันนิ่งกว่าเยอะ
อืม
เป็นเหมือนเงินของประชาชนที่รัฐเข้ามาแทรกแซงยาก
แต่แล้วสงครามกลางเมืองก็มาเปลี่ยนเกม ทำให้เกิด Greenbacks เงินกระดาษที่ไม่ผูกกับทอง
ถูกต้องครับ วิดีโอมองว่านั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่รัฐเริ่มเข้ามาควบคุม แล้วก็บังคับใช้เงินกระดาษ
ค่ะ
ถึงแม้จะกลับไปใช้มาตรฐานทองคำอีกทีตอนหลัง แต่แนวคิดเรื่องธนาคารกลางมันก็กลับมาอีก
อืม
โดยวิดีโอเขาอ้างว่า กลุ่มนายทุนใหญ่ ๆ อย่าง Morgan Rockefeller เนี่ยต้องการแหล่งเงินกู้ถูกๆ ก็เลยผลักดันให้เกิดเฟดขึ้นมา
แล้วก็ใช้วิกฤตธนาคารปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เป็นข้ออ้าง
ใช่ครับ ใช้เป็นข้ออ้างแล้วก็มีการไปร่างกฎหมายกันลับๆเลยนะ ที่เกาะจิกิว
โห มีเรื่องแบบนี้ด้วย พอเฟดก่อตั้งขึ้นจริง ๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม วิดีโอชี้ให้เห็นถึงอำนาจอะไรเป็นพิเศษของเฟดคะ
อำนาจสำคัญสุดๆ ก็คือการสร้างเงินครับ ผ่านเครื่องมือต่างๆ อย่างเช่น การซื้อขายพันธบัตรหรือ Open Market Operations
ค่ะ ที่วิดีโอมองว่ามันก็เหมือนการพิมพ์เงินใหม่เข้าระบบนั่นแหละ แล้วก็มีการกำหนดอัตราเงินสำรอง ที่ทำให้ธนาคารพาณิชย์ขยายสินเชื่อได้มหาศาล
เขาเปรียบเหมือนพีระมิดกลับหัวเลยนะฮะ
ใช่ครับ จากทองนิดเดียวกลายเป็นเงินในระบบเยอะมาก ผลที่ตามมาที่วิดีโอชี้ก็คือเงินเฟ้อ
อืม
แล้วก็การถ่ายโอนความมั่งคั่ง ไปสู่คนที่อยู่ใกล้แหล่งเงินใหม่ๆ พวกรัฐบาลธนาคารใหญ่ ๆ แล้วก็วัฏจักรบูมพังที่รุนแรงขึ้น
ในวิดีโอเขาได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่มาสนับสนุนข้อกล่าวหานี้ไหมคะ
มีครับ เขาเชื่อมโยงตั้งแต่การพิมพ์เงินช่วงสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง การขยายสินเชื่อเยอะ ๆ ในยุค Roaring Twenties ที่เอ่อสุดท้ายก็นำไปสู่ Great Depression
ค่ะ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่
ครับ แล้วก็การยกเลิกมาตรฐานทองคำสำหรับประชาชนในยุค เอฟ ดี อาร์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Nixon Shock ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อ๋อ ตอนนิกสันยกเลิกผูกดอลลาร์กับทองคำ ใช่ครับ วิดีโอมองว่านั่นคือการเปิดประตูสู่ยุคเงินเฟ้อรุนแรง แล้วก็หนี้สาธารณะที่เพิ่มแบบ ควบคุมไม่ได้เลย
ฟังดูเหมือนวิดีโอนี้จะมองว่าเฟดทำงานแบบไม่โปร่งใสด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ เน้นมากเรื่องการขาดการตรวจสอบจริง ๆ จังๆ บอกว่ามีความพยายามจะตรวจสอบนะ แต่ก็โดนขัดขวาง
อืม
แล้วก็ยกตัวอย่างพวก bail out อย่างตอนวิกฤตเปโซเม็กซิโกปี เก้าสิบห้า ที่สุดท้ายภาระก็มาตกกับผู้เสียภาษีอเมริกัน
สรุปก็คือวิดีโอนี้ฟันธงเลยว่าเฟดคือต้นตอของปัญหาเศรษฐกิจไม่ใช่คนแก้ปัญหา
ถูกต้องครับ ข้อเสนอของเขาเลยค่อนข้างเอ่อเด็ดขาดมาก คือยกเลิกเฟดไปเลย
ยกเลิกเลยเหรอคะ
ครับ แล้วกลับไปใช้มาตรฐานทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์คือเงินทุกหน่วยต้องมีทองหนุนเต็มจำนวน
แล้วเขาเชื่อว่าการกลับไปใช้ทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างคะ เขาได้พูดถึงข้อเสียหรือความท้าทายอะไรในการเปลี่ยนผ่านบ้างไหมคะ
วิดีโอเชื่อว่าจะทำให้ราคามั่นนิ่ง เสถียร ปกป้องเงินออม ขจัดวัฏจักรธุรกิจที่เกิดจากการปั่งสินเชื่อ จำกัดอำนาจรัฐบาลไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัว แล้วก็จะนำไปสู่ความมั่งคั่งจริงๆ
อืม
ส่วนเรื่องข้อเสียหรือความท้าทายในการกลับไปใช้ทองคำเนี่ยอ่าวิดีโอนี้เขาไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเสนอแต่ด้านบวกของมาตรฐานทองคำเป็นหลัก
ก็เป็นมุมมองที่ต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วก็ท้าทายความคิดเดิมๆของเรามากเลยนะคะเนี่ย
ครับ เนื้อหานี้เขาวาดภาพค่อนข้างชัดเลยนะ ถึงความเชื่อมโยงที่เขาเชื่อว่ามีอยู่จริงระหว่างระบบธนาคารกลาง เงินเฟ้อ วัฏจักรเศรษฐกิจ และก็อำนาจรัฐที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็มีคำถามทิ้งท้ายให้เราคิดต่อนะครับว่าเอ่อจากข้อโต้แย้งทั้งหมดที่เขานำเสนอมาเนี่ย
ค่ะ
อะไรคือจุดสมดุลที่มันเหมาะสมจริง ๆ ระหว่างความยืดหยุ่นทางการเงิน ที่ระบบปัจจุบันอาจจะมีให้กับเสถียรภาพที่เอ่อวิดีโอนี้เขาเชื่อมั่นว่ามาตรฐานทองคำให้ได้
น่าคิดมากค่ะ
หรือจริง ๆ แล้วคำถามที่มันอาจจะสำคัญกว่านั้นก็คือใครกันแน่ที่ควรจะมีอำนาจในการสร้างเงิน แล้วควรจะมีกลไกความรับผิดชอบต่ออำนาจนั้นอย่างไงกันแน่ครับ